รอบวันนี้ทุกครึ่งชั่วโมงเนาะซึ่งตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มครึ่ง รอบแรกที่จะขายคือตอนสามทุ่ม
อืม
นะครับก็จะได้ลาบูบูรอบแรกสามตัวตัวละหนึ่งร้อยบาทเนาะแต่
เลิศ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าทุกคนต้องซื้อสินค้าดีเซ่อย่างอื่นไปก่อนนะครับถึงจะมีสิทธิ์ซื้อถ้ากดได้แล้วยังไม่ซื้ออะไรก็จะถูกเอาออกจากตะกร้าเนาะ
อืมก็จะยกเลิก
ยกเลิกได้
และถ้าคนซ้ำในสิบสองตัวนี้ก็
ก็ขอให้หนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์แล้วกันเนาะ
โอเคแบ่งแบ่ง
ถ้ากดได้เร็วอะครับ
เพราะว่ามันต้องแบ่งกันแหละ
ซื้อแล้วค่ะมีคนซื้อแล้วค่ะ
อยาก อยาก อยากกดเองบ้างเลยอ่ะพูดตรงๆอยาก
ซื้อแล้วค่ะ
ไม่ได้จ้า
อยากเช็คเน็ตตัวเอง
ไม่แต่ว่าถึงไม่มีลาบูบูวันนี้โปรก็ดีมากครับเดี๋ยวนะมีใครรอ
ใช่
คือ
อ่ะ
คูปองเยอะจริง
ดีเซ่ เพิ่มเติมให้เพราะว่าทุกคนอยากได้มาก ก็เลยมาถามจริงๆอ่ะเขาอยากให้ให้มากกว่านี้ด้วยซ้ำแต่ว่า ตอนแรกอยากขอมาเท่าไหร่นะ
เขาบอกว่ามีเท่าไหร่บุ๋มจะให้เท่าไหร่คือเขารับซื้อ
คือบุ๋มมีแค่นี้ คือบุ๋มมีแค่นี้
เขารับซื้อแล้วเขายอมขาดทุน
บุ๋มมีแค่
แต่บุ๋มแบ่งให้สองบล็อก
บุ๋มมีให้แค่สองบล็อกเท่านั้น
ถ้าบอกเร็วกว่านี้อาจจะบล็อกไว้ให้
แต่ว่าได้ไปแกะเองด้วยนะรอบนี้เผื่อได้ secret นะครับ
เดี๋ยวรอดูยอดเยิด
แต่ถ้าได้ยอดเยอะจริงๆเดี๋ยวจะให้อีกบล็อกหนึ่ง
เออยอดเยิด
ไม่รู้เขาจะเอาหรือเปล่า
เขาเอาค่ะเขาถามอีกมีให้อีกไหมเขาโทรมาถามหนูอยู่
ก็
แล้วเอาค่ะ
<laughs>
คือเอากลับบ้าน
เอาเอง
โอเคโอเคแล้วเดี๋ยวจะทวนกติกากติกา
เรื่อยๆเนาะ
ไก